เรียงร้อยดวงใจล้อมรวมเกิดเป็นพลัง ร่วมคิดช่วยทำสารงานเพิ่มเสริมเติมใจ เกิดภัยพิบัติ ลมพัดฟ้าดินทลายญาติมิตรชีวิตสูญไปอย่ามีทุกภัยพึ่งหลวงจะมา ช่วยเหลือสังคมให้ผู้คนได้อบอุ่นใจ เหนื่อยยากปานใดสู้ไปด้วยความอดทน ทำเพื่อผู้อื่นพึ่งหลวงไม่เคยกังวล ดินแดนทั่วในชุมชนเราทุกคนพร้อมบริการ หรือมีงานบุญระดมหาทุนเข้าวัดโรงเรียนพึ่งหลวงจะไปแวะเวียน เยี่ยมเยือนด้วยแรงศรัทธา พลังน้ำใจ ที่หลั่งไหลออกมา เหงื่อท่วมกายาฟ้าดินช่วยเป็นพยาน นี่คือความจริงชีวิตจริงใช่อิงนิยาย สังคมทั่วไป
ชมรมผึ้งหลวง เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะที่ป้ายบริเวณป้ายเจ้าหน้าที่พนักงานเราด้วยนะคะทุกคนทุกท่านเลยเรียนเชิญค่ะ
ขอวิงวอนคนในสังคมช่วยกันแบ่งปัน
เทศบาลตำบลไม้ยาได้ยกฐานะตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ท้องถิ่นคือเทศบาลมีหน้าที่ที่จะดูแลทุกสุขของประชาชน สร้างพลังในการบริการ พ่อแม่พี่น้อง นะครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี ถือเรื่องงามยามดีนี้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการเปิดป้าย สำนักงานเทศบาลเทศบาลตำบลไม้ยา นะครับร่วมกันณบัดนี้ครับ
เราภูมิใจที่ได้ทำในสังคมส่วนต่างมันวุ่นวายสับสนปัญหาในชุมชนมีมากมาย มือใครยาวเขาก็สาวเอาได้ มีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มันถมทับซับซ้อนเศษสังคมมันถึงได้ปลิวว่อนสร้างความเดือดร้อนให้อาทรร้อนใจ ในผู้คนมีมากมายกลุ่มพึ่งหลวงหญิงชายด้วยใจในจิตอาสาล้อมรวมพลังกันมาเพื่อปวงชน เหนื่อยยากกายก็ไม่ได้พร่ำบน กลุ่มพึ่งหลวงทุกคนผจญแม้จะลำบากผู้อื่นปลอดภัยเราก็ดีใจมากด้วยความฟูมฟักรักพี่น้องพ้องชน ใจลายดวงรวมเป็นหนึ่งเดียวสมัครสมานกลมเกลียวยึดเหนี่ยวในความเป็นธรรมปัญหามากมายหลายชั้นก็ไม่ถอย ช่วยเหลือคนให้ได้ลดปลดปล่อย บรรเทาทุกข์สุขน้อยมากน้อยไปตามสภาพฝากพี่น้องและพวกพ้องทุกภาคยุติธรรมมีมากร่วมช่วยเหลือเกื้อกูล ใจลายดวงรวมเป็นหนึ่งเดียวสมัครสมานกลมเกลียวยึดเหนี่ยวในความเป็นธรรมปัญหามากมายหลายชั้นก็ไม่ถอย